เราสอน
ใจเย็นเย็น
ผิดไหม ใครว่าผิดลองค้านดู
โอ้สุดยอดของประเทศ
นะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือความตายพระเจ้าท่านว่าอย่างนั้น
ขนาดกองสตรีครับดูหนังด้วยครับไม้มันดี
ลองคิดดูเองว่าจริงหรือไม่จริงนะอันนี้พระเจ้าธรรมะพระเจ้าคือธรรมชาติเป็นความจริงเพราะฉะนั้นก็เรามาเมื่อเราเป็นชาวพุทธเราเลื่อมใสนะเดี๋ยวเอาเหรียญ หลวงพ่อสำริดหลวงปู่ทองดีไปแขวนโอ้โหสบายให้ลูกหลานแขวนนะครับมาไหว้พระงานประจำปีพระเจ้าสิริวัฒน์เอาลูกเอาหลานมาด้วย เอาลูกเอาหลานมาสอนให้เขาไหว้พระแล้วไหว้เขาดูทำให้เขาดูเขาทำตามเขาเลื่อมใสศาสนานับถือศาสนาพอเราจากโลกนี้ไปแล้วเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เรานะถ้าเราไม่ทำให้เขาดูไม่พาเขามาไม่ฝึกเขาพอเราจากโลกนี้ไปเขาไม่สนใจศาสนาไม่ทำบุญให้
โอ้โห ปรบมือดังๆครับก่อนนะคุณทอง ทองน้ำจริงๆนะลูกเอ้ย
และใครจะอุทิศส่วนกุศลให้ไปนะเพราะฉะนั้น
ลูกนรก
เรามาพาลูกพาหลานมานะ
ภาพเราไม่สวยมากเลย
มาเอาหลวงพ่อสำริดแขวนให้เขาเขาจะได้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ
โอ้ นี่ครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับเขาไม่แข่งเขาไม่เล่นกันหรอกไม้เนี่ย
ที่จะมาเกิดกับ เรารักลูกเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีเราดูแลเขาให้ดีนะเพราะฉะนั้นก็
ตบมือดังๆครับพี่น้อง โอ้โห ใจเย็นๆครับ
วันนี้วันที่ 4แล้วนะ
โอ้โห
เรารีบมาทำบุญซะก่อนสร้างกุศลให้กับตัวเองนะ
ไม้มันดีไม่หนัก แต่ตัวมันก็โตมาลากปากขวดลากไปเลย
เทวดาก็จะช่วย คุ้มครองเราก่อน
ขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งนะครับลูกพ่อโบต้น
เทวดาช่วยคุ้มครองชีวิตเรา ให้เราได้
แถมพัชเวกชักนี่ครับ
สมปรารถนาส่วนใครที่ยังไม่สำเร็จผลก็มาทำบุญบ่อยๆ
วันนี้รายการมวยอายุและคุณภูมิไพร
ทำบุญบ่อยๆ
นี่ครับรายการบอกแล้วเต็มไปหมด
นะ แล้วหลวงพ่อสำริดจะช่วยเองนะ ขอให้พวกเราทั้งหลายจำไว้เถิด ว่าการเกิดเป็นมนุษย์
คุณเก่งครับที่เขา
ลำบาก